อีกสามวันจะมีการจัดให้นักเรียนถ่ายรูป yearbook กันค่ะ ขอให้นักเรียนทุกคน
กินอะไรอ่ะ
โรงเรียนน่าจะบอกเราล่วงหน้านานกว่านี้หน่อยอะความผมไม่น่าทัน
ทำไงดีวะ
Shine Alert Shine Alert คณะกรรมการนักเรียนมารับภารกิจด่วน Shine Alert
เฮ้ย ได้จินวุก
โอ้ตัวแรเนี่ย
อย่างกับคนเกาหลี เขาเป็นคนเกาหลี
Shine Alert Shine Alert
ฮะ อะไรอ่ะ
Shine Alert คณะกรรมการนักเรียน Shine Alert Shine Alert Shine Alert กรรมการนักเรียนมารับภารกิจด่วน
ไปกัน ไป
ระบบ Self-Esteem Detector ของโรงเรียน ตรวจจับสัญญาณน่าเป็นห่วงของนักเรียนสองคนนี้ได้
ช่วยไปตามหา
นักเรียนสองคนนี้นะ
แล้วดูว่าปัญหาคืออะไร แล้วสร้างความมั่นใจกลับมาให้ได้
ครับ วิ่งกันทำไมเนี่ย
โอ้ใครเจอแบบพวกหนูอะก็ต้องวิ่งกันเท่านั้นแหละ
มีสัญญาณเตือนไปที่ประธานนักเรียน ว่าความมั่นใจของพวกคุณลดลง
อุ้ยเรื่องรู้ไปถึงนั่นเลยเหรอคะ พอดีพวกเรากังวลเรื่องวันถ่าย yearbook อะ
คือพวกเราอยากมีผมเงาผมกระจกสวยสะท้านโลกก่อนวันถ่ายรูป yearbook อะค่ะ เรื่องแบบนี้คณะกรรมการนักเรียนช่วยได้เหรอคะ
ไม่มีอะไรที่พวกเราทำไม่ได้หรอก
ใช่
นี่พี่เล่นอะไรเนี่ย
ผม ผมกระจกไง ผม
ผมมันวาวไง
ผมวาว ผมแบบ
เฮ้ย ก็เงานะ
เฮ้ย อะไรเนี่ยพี่ ไปไหน กลับมาก่อน
โอ้ย เกินไปเงางาม ใส่แว่นแป๊บ
พวกเรามารายงานผลการ Makeover ครับ
คือที่ทั้งคู่เขาขาดความมั่นใจเนี่ยมันเกิดมาจากการที่ผมเขาไม่เงางามครับผม
ทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก ถ้าเป็นเรื่องนี้แล้วก็ใช้ Sunsilk Diamond Shine ก็จบแล้ว
ผมสวย
ผมชาย
ผมเงา ผมวิบผมวับผมพริ้ว
ผมว้าว
ผมว้าวผมว้าวผมวิ่ง
ผมเวอร์
ผมวิ่ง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 เกินใคร
ใช้ไงอ่ะ
Sunsilk Diamond Shine ด้วยไกลโคชายแค่ลูบผมก็ shine ทันที ห้า เท่า
ได้เวลาเปิดตัวโฉมใหม่ของน้องกิ้ง
และน้องพราว เดี๋ยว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 ก่อนเปิดตัวผมมั่นใจว่าทุกคนต้องการสิ่งนี้
ใส่แว่นพร้อม มา สาม สอง หนึ่ง
พวกเราก็สู้ไปเต็มที่กับมหาลัยนะคะ